สวัสดีครับ 16:45 น.ของวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2564 ครับเพื่อนๆนี้ผมจะเอาเหรียญหลวงปู่ศุข กระไหลทองแดงหรือว่าเหรียญหลวงปู่ศุขเหรียญรุ่นที่ 1 คือพัดใหญ่ เอาว่ากันว่าเหรียญนี้จะไม่มีอุทางด้านหลังครับแต่วันนี้ผมจะรีวิวทางด้านหน้าก่อนอันนี้เนื้อหาจะเป็นประมาณนี้ครับดูมือทั้งสองข้างก่อน อันนี้ผมรีวิวผ่าแสงแดดเลย เวลาที่เราดูพระเนี่ยครับเพื่อนๆเราจำเป็นจะต้องดูทุกองศานะครับอันนี้เรามองอย่างนี้ก็เหมือนไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเปลือกตารูแล้วครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็เป็นเสน่ห์ของการดูพระนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ดูพระนี่ผมจะใช้หลักแสงเข้ามาช่วยในการดูเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาองศาหรือ หาแสงเงาที่มันใช้ได้อะเอามาเป็นตัวระบบชี้อันนี้ถ้าเราดูผ่านแสงองศาประมาณนี้เราจะเห็นว่าพระองค์นี้มีหมดเลย มีเปลือกตามีอะไรมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับองค์พระจริงๆหมดเลย อันนี้ผมได้มาราคาไม่สูงครับเพื่อนๆอันนี้ได้มาเสร็จก็เอามารีวิวเป็น EP ที่ 4 แล้วอันนี้ผมก็จะใช้เป็น EP ที่ 4ตำหนิพระนี่ผมว่ามีอยู่ทั่วไปครับบางทีเขาจะดูรอเรือตัวนี้อันนี้ผมก็ ไม่อธิบายกันละกันเพราะว่าในคลิปแรกๆนี่ผมอธิบายไปแล้วอันนี้ผมอธิบายแค่เฉพาะหน้าพระกับมือกันละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ หน้าพระนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เปลือกตาครับ เห็นไหมครับเปลือกตา เห็นไหมครับเปลือกตา อันนี้คือเสน่ห์ของการมีพระเลย ผมก็คิดว่าบางครั้งนะครับต่อให้เป็นเหรียญปั๊ม เมื่อผ่านการเวลาเมื่อผ่านเวลาใช้เริ่มก็ผ่านเขาเรียกอะไรเอ่ยผ่านอะไรก็ตามถ้ามันมีการผลิตหรือมีการปั๊มซ้ำหรือมีการเพิ่มจำนวนมันจะเหมือนเดิมไม่ได้ ถูกไหมครับมันจะเหมือนเดิมไม่ได้มันต้องมีการผิดพลาดหรือมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นผิวของ ทองแดง อันนี้เป็นเนื้ออโลหะทองแดงนี่ผมว่ามองถ้ามองในมุมนี้งดงามครับ มองในมุมนี้งดงามเลยผมก็เพิ่งดูวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วเอา มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน เรื่องตำหนิพระนี่เป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องค้นหาความแท้จริงเนี่ยต้องเป็นเรื่องหลัก อันนี้ก็แนวเนี่ยอันนี้ผมรีวิวอยู่ข้างถนนนะนี่ข้างป่าอ้อย อันนี้ผมก็เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกันไม่มีแสงไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีตัวช่วยอื่นครับ แต่ว่าใช้แสงทั่วไปของธรรมชาตินี่แหละครับเป็นตัวช่วยผม อันนี้ก็เอามาให้ดูเพื่อนๆได้ดูกันอันนี้ผมเอาเข้ากรอบ หลวงพ่อรวยวัดตะโกอันนี้ผมก็เอามาเข้ากรอบ เพราะเห็นว่ามันเหมือนจะเป็นเหรียญเวลาลงไปใน YouTube แล้วจะดูน่าดูน่าติดตามมาก ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆทุกคลิปผมจะทำ5 นาที3 นาทีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าใครมีเพื่อนที่เพื่อนคนไหนที่มีหลวงปู่ศุขก็เอามาหยุดภาพแล้วก็หยุดวิดีโอไว้แล้วเอามาเปรียบเทียบองค์กันก็จะมีประโยชน์ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ